สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE to Sky ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวทางทหาร ยานพาหนะและเทคโนโลยีสุดล้ำวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรือหลวงวิรุณหรือ HTMS Wirun หนึ่งในเรือดำน้ำที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนากองทัพเรือไทย เรือหลวงวิรุณเป็นเรือดำน้ำชั้นมัจฉานุ Matchanu-class สร้างขึ้นโดยบริษัทมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีประเทศญี่ปุ่นถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทะเลของไทยในยุคนั้น การมาถึงของเรือดำน้ำลำนี้ทำให้กองทัพเรือไทยมีศักยภาพในการป้องกันชายฝั่งและลาดตระเวนได้ดียิ่งขึ้น การเดินทางของเรือหลวงวิรุณเริ่มจากเมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนพศศาลา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยผ่านเมืองเกลิงและมะนิลาก่อนที่จะมาถึงฐานทัพเรือสัตหีบในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน และสุดท้ายได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เหตุการณ์นี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมของกองทัพเรือไทย เรือหลวงวิรุณมีขนาดเล็กเหมาะสำหรับการป้องกันชายฝั่ง มีระวางขับน้ำ สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ตันเมื่ออยู่เหนือน้ำและ สี่ร้อยสามสิบ ตันเมื่อดำน้ำการออกแบบกระทัดรัดทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ใกล้ชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธของเรือประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จำนวน สี่ ลำกล้องปืนกลขนาด แปด มิลลิเมตร และปืนใหญ่ขนาดเศษ เจ็ดสิบหกส่วน ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ดาดฟ้าแม้ขนาดและกำลังยิงอาจไม่เทียบเท่าเรือดำน้ำขนาดใหญ่ในต่างประเทศแต่สำหรับการลาดตระเวนชายฝั่งถือว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเรือหลวงวิรุณปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและป้องกันชายฝั่ง แม้ว่าจะต้องเผชิญสภาพทะเลไม่แน่นอนและอุปกรณ์ที่จำกัด แต่ก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถ หลังสงครามโลกครั้งที่สองการจัดหาชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับเรือดำน้ำยากขึ้น เนื่องจากญี่ปุ่นถูกยึดครองและกองทัพเรือญี่ปุ่นถูกยุบโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของไทยยังไม่สามารถผลิตแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงพอสำหรับเรือดำน้ำได้ ด้วยเหตุนี้กองทัพเรือไทยจึงยุบหน่วยเรือดำน้ำอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก กรกฎาคมพศศาลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เรือหลวงวิรุณและเพื่อนร่วมชั้นถูกปลดประจำการ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานต่อแต่บทบาทและคุณค่าของเรือยังคงถูกจดจำในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย เรือหลวงวิรุณเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการป้องกันประเทศ การศึกษาเรื่องราวของเรือช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ สำหรับผู้สนใจประวัติศาสตร์ทางทะเล เรือหลวงวิรุณถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ การออกแบบเรือขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพ และการนำไปปฏิบัติภารกิจจริงแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและใช้เทคโนโลยีในบริบทของประเทศไทย เรือหลวงวิรุณยังเป็นแรงบันดาลใจให้การพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นใหม่ของกองทัพเรือไทย การเรียนรู้จากอดีตช่วยให้กองทัพเรือสามารถปรับปรุงยุทธวิธี การออกแบบและเทคโนโลยีให้ทันสมัยตอบสนองภัยคุกคามทางทะเลในปัจจุบันและอนาคต การศึกษาประวัติของเรือหลวงวิรุณไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจเทคโนโลยีทางทะเลในอดีต แต่ยังทำให้เรารู้จักความกล้าหาญและความเสียสละของผู้ที่รับผิดชอบบนเรือดำน้ำ การใช้ชีวิตในพื้นที่จำกัดการเผชิญหน้าความเสี่ยงและการปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด คือสิ่งที่ทำให้ HTMS Wirun มีความหมายในประวัติศาสตร์ไทย หากคุณสนใจเรื่องราวทางทหารและประวัติศาสตร์ทางทะเล เรือหลวงวิรุณถือเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คุณสามารถเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทางทะเล หรือค้นคว้าจากเอกสารและหนังสือประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเรียนรู้บทบาทของเรือดำน้ำลำนี้และกองทัพเรือไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การติดตามเรื่องราวของเรือหลวงวิรุณยังช่วยให้เราเข้าใจบทบาทกองทัพเรือไทยในการรักษาความมั่นคงทางทะเล และความสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อรับมือภัยคุกคามในแต่ละยุคสมัย การศึกษาและสืบทอดความรู้เหล่านี้ช่วยสร้างความมั่นคงให้ประเทศชาติอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้เรือหลวงวิรุณไม่ใช่เพียงเรือดำน้ำที่ถูกปลดประจำการ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความเสียสละและความสามารถในการพัฒนากองทัพเรือไทย ตั้งแต่การสร้างการปฏิบัติภารกิจจนถึงการปลดประจำการเรื่องราวของ HTMS Wirun ยังคงถูกจารึกในประวัติศาสตร์และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สนใจด้านประวัติศาสตร์ทางทหารและเทคโนโลยีทางทะเล ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง RIDE TO SKY หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางทหารและเทคโนโลยีทางทะเล อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะพาคุณไปสำรวจเรือรบ เรือดำน้ำและเทคโนโลยีทางทหารในอดีตและปัจจุบัน